สวัสดีครับ ผมจวิทย์ผู้ช่วยคุณครูกิติศักดิ์นาคหัสดีวันนี้ ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักคุณครูกิติศักดิ์มากขึ้น คุณครูกิติศักดิ์นาคหัสดีอยู่ตำแหน่งครูผู้ช่วยกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีกลุ่มวิชาคอมพิวเตอร์โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีรับหน้าที่ในการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณและออกแบบเทคโนโลยีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 กิจกรรมชุมนุมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์และลูกเสือระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 2 เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/9 งานพิเศษรองหัวหน้าศูนย์ดิจิทัล มีหน้าที่อำนวยความสะดวกส่งเสริมสนับสนุน และให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาเช่นจัดทำและรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนลงในเว็บไซต์ออกแบบ และดูแลรักษาระบบอินเทอร์เน็ตภายในโรงเรียนจัดหาสื่อ และอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีให้กับครูและบุคลากร ออกแบบและดูแลระบบกล้องวงจรปิดภายในห้องเรียน ดูแลและซ่อมแซมเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านเทคโนโลยี ให้กับครูและบุคลากรดูแลระบบการประชุมแบบออนไลน์ของโรงเรียนและรับหน้าที่เป็นวิทยากรอบรมด้านเทคโนโลยีให้กับครูและบุคลากร กรรมการสำนักงานสำนักผู้อำนวยการมีหน้าที่อำนวยความสะดวกส่งเสริมสนับสนุนให้งานในสำนักผู้อำนวยการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เช่นมีส่วนร่วมในการจัดการประชุมสัมมนาทางวิชาการและประชุมสามัญประจำปีของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ ส่วนของสำนักผู้อำนวยการเป็นต้น นอกจากนี้การสอนเสริมพิเศษ วันเสาร์การจัดแสดงนิทรรศการสาขาวิชา เทคโนโลยี เป็นกรรมการตัดสิน การแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์จัดทำเกียรติบัตรและอื่นๆ อีกมากมายผลงานที่โดดเด่นนำนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะทางด้านหุ่นยนต์ต่างๆ จนได้รับรางวัลเป็นตัวแทนไปแข่งในระดับนานาชาติครับ กระผมจาวิสต้องขอตัวลาไปช่วยงานคุณครูกิติศักดิ์ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง โปรแกรมสิ้นสุดแล้ว สวัสดีครับ